สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเฮือนพ่อลูกสี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ไปไส สามสี่มื้อเลย มื้อที่สี่ โอ้เอาแหละนี่คือขยันแต่ว่ามาก่อนหมู่เลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ใส่จะกุนๆก่อนหมู่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้คือแปลกแท้เฮ้อ
แปลกนะแปลกมาก่อนหมู่
<laughs> มาก่อนหมู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้งานเมียด่าแต่ช่างแม่
<laughs>
ปูนพ่อไอ้พ่อปูนน่ะ
กองละจักสอบปูนนี่นะ
สามกับพอ
สามบ่
สามมาได้ใส่สี่สอง
อืม
สี่ใช้เบิ่งได้สามกับมันสิปูนหลายกว่าดิน
มันก็ย้ามันเข็มเขาใส่สามใส่สี่ ได้ใส่สี่ได้
เพราะว่าของเหลือเพื่อเราเนี่ย
มันจะเหลือไปใส่
เพื่อบางทีนี่บาท
ใส่น่ะ
เอาอะไรมันเพียงอันนี้ไหน
ใส่น่ะเรากากองละสี่ได้ฮะ
เข้าใจบ่ได้มันเลี้ยงดอก เหลือกับปาดลงท่านนี่ที่ บ่อยากให้มันเปรี้ยนั่นไปสิ
ใส่แต่สามหนึ่ง
แล้วแต่ดอก ฮะ
ใส่แต่สามหนึ่ง
ใส่สี่แล้วใส่ของผมใส่สามสี่
สี่
ใส่กาใส่กองละกองละสี่ได้
ถ้าใส่สี่กองละสี่ได้ใส่
มันจักสอบเออมันจักคุสอบหนึ่ง
เรากาใส่เรากาใส่สอบ
หรือสาวคุ
สอบหนึ่งสิบสองคู่ตัวนั้น
ละสิบ สอบละสิบเรากาใส่นะ
ก็ให้ใส่สอบละสี่ให้มันเข้มเข้ม
มันเข้มแล้วนี่ก็
เข้มดีกว่า
<laughs>
ตอนนั้นมันบ่เข้ม
เข้มถ้าเห็นแต่ปูน
เออมันบ่ทันได้ขึ้นมาที่มันก็เห็นอยู่เลย
สิได้เทพื้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เอาจังซี่แล้วเนี่ย
เทพื้นกับใส่ตะนางหลังบ้าน
สูตรนี้ละใส่
ใส่ตะนางเรือนครัว
แล้วแต่ข้าวนอนแล้วก็ได้
บอกว่าไปแล้วเขาเขาโรยปูนโรยหลานหา
บ่ได้โรยเลยๆมันได้
ตามเพิ่นกำลังตีแบบพี่น้องเอ้ย ตีแบบสิเทพื้นนะพี่น้อง บ่ให้น้ำปูนไหลออกเนาะ
บ้าน
ตีขันน้ำปูนไว้พี่น้องเอ้ย
ไปครับ
บ่ให้น้ำปูนไหล มื้อนี้คือสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านนี่
ข่อยมันบ่มีผีหอนเนาะ
<laughs> พอลูกสี่เพิ่นส่วนหินซอยพี่น้องเอ้ย
ก็อันนี้เนาะ
หายันได้เพิ่นนี่ได้ ส่วนหินซอย เดี๋ยวบ่าวฝั่งซ้ายเป็นคนอยู่พี่น้อง
นี่ของซ้ำนี่ พอลงตัวนั้นละพอไล่ไปนี่
พอลูกสี่เพิ่นเป็นคนส่วนพี่น้อง บ่าวฝั่งซ้ายเป็นคนอยู่ ซอยกันพี่น้องเอ้ยยวนยวน ซอยกัน <laughs> ซอยกันทำมาหากินวะ คนละไม้คนละมือ
ตำตำเสาเสือง่ายนะมันขึ้นมันง่ายนะเอาลงมันง่าย นี่เออ มันไม่ได้
ทีนี้ไปไป
หลังจากที่ค้นหินค้นทรายอะไรพี่น้อง
ตายวัดตายวายนี่
มาน้ำพี่น้องเอ้ย มาน้ำบัดนี้ มาน้ำแล้วก็สิได้ทำการ เทได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ทำการคลน เทพื้น ตอนนี้กำลังเปล่งน้ำใส่อยู่พี่น้อง
หน้าบ้านก็ตามปูนเหรอเนาะ
เอาตามปูนไปแล้ว
โอ้ หน้าเติบด้วยนี่
มันไม่ได้สูงฮอดพักนั่นไหนมัน
หาหกเส้นพอยังนี่
กันว่ามันลายเขากัน ลายก็ปั๊บใส่กันนะมันได้สับปูนนี่เลยนะ
ลาย
น้อยก็ปั๊บใส่กันนี่
ลายกับเทผ้าลงนี่แล้ว
หน้าเติบอยู่ดอกเนี่ยนะ
มันบ่ลงเลย
น้อยก็เป็นปั๊บใส่ให้มันได้ในปูนเลยนะ
ความบ่ลงเหรอ
ฮะ
หินก้อนใหญ่บ่ได้ลงปากก็บ่ลง
ปั๊บ
ว่าลงไปมันก็บ่ลงนะถ้ามันสูงเกินมันจะตามเก็บอย่างเดียว
ลง
โอ้ยบ่ให้มันเหลือนะ ยังบ่ลง
พอดีแล้วนะบ่ พอดีเพียงกันจืดโลด
มันบ่ได้ลายในหินซำนี้นะ
มันกินน้ำอิ่มมันไม่ได้ดูที่จะว่าเนี่ยข้างในมันไม่ได้ดู
พากันนั่งเผาน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย
รู้ทำหิน
มันมันดินยามนี่มันเป็นดินชุ่มอีกอย่างหนึ่ง
กันดินดากในหินเนี่ยลายลายบ่ย่านดินดากนะเหยียบมันลง
ขันยามแรง ขัน ขันดินยามแรงหัวเชื่อ
ดินนี่ดินดินทรายเหยียบบ่ได้ลงในหินนี่
อ่า ซ้ำมันสิจูบมันกินไปเบิดมันซึมเขาเบิดเลยนะขันดินยามแรงนะ
อืม
เปียกเบิด
มันเป็นดินแห้ง
พอลูก พังพอลูกสี่เพิ่นเว้าพี่น้อง
อันนี้เป็นดินเปียกมาแล้วเด้
เป็นดินเปียกครับ
อ่าแล้วมาหมักน้ำอีกมันอิ่มไปเบิดนั่นนี่ มันได้ซึมเขาฮอดในเลิกกว่านั้น
กันดินเหนียวน่ะซ้ำในเหยียบมันบ่เบียบบ่เบียบได้เปิดน้ำเขา ดินทราย
ทางนักวิชาการเขาเจ้าคุยกัน
ทางใน เหยียบ
บ่เบียบบ่
เหยียบบูเบี้ยบูเบี้ยห้อยตีนไปเจอแล้วทอตีนมือขึ้น
น้อย ดินเหนียวแนวนั้นแหละ
เออ ด่าคักแล้วน่ะนะขั้นน้องไม่ใช่วันน่ะเด้
อ่า
ดินนี่ซื้อและเหยียบก็ได้
อ่า โอ้ยว่าติดตีนติดมือเท่าไร
อันเจ้าสิไปเหยียบหินลงมันบ่ได้ลงอีกดินทรายนี่
อ่า
อ่าเหนียวน้ำก็บ
นะ จนแล้วก็เลย
เหมือนพ่อแล้วบ่น้ำนี่ หมาน้ำใกล้สิพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้ขล้นใกล้สิได้ตีแล้วล่ะ อีกบ่นานเกินรอพี่น้อง ใกล้จะสำเร็จแล้ว ใกล้สิได้เทพื้นแล้วพี่น้อง เพื่อนพอลูกสี่ หรือว่าเพื่อนน้องเต๋า ใกล้สิอิ่มแล้วเนาะหมาน้ำนี่
อ่าฮะ
คือสิอิ่มแล้วแหละ
ถึงมากเลยตาได้อยู่
มีกบมีปลาดุกนำอีกพี่น้องเอ้ย พอลูกสี่ไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่ อาหารเที่ยงบ่อนนี่นะ <laughs> ตอนนี้อัน บ่าวใจเพิ่นกำลังอันจอดตะนางอยู่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง แล้วข้าวเราจะ บอกตั้งนานคิดแล้วนะพี่น้อง
จอดตะนาง
ไม่เป็นไร
พี่น้องเอ้ย จอดตะนางใส่เฮือนครัวพี่น้อง เฮือนครัว อันนี้ประตูพี่น้องเอ้ยประตูทางเข้า เกิบเข้าไป โอ้คักเลยพี่น้อง คักเซยพี่น้องเอ้ย พอลูกสี่เพิ่นนั่นก็ซ่านแห้งออกไปอีกจักหน่อยพี่น้อง เพิ่นก็ซ่านแห้งออกไป บ่ถึงซะบ่ตะนางนี่
นะ
บ่ถึงซะบ่นี่ ฮะ
รอพูด
บ่ได้เอาฮอดพี่บ่ บ่ได้เอาฮอดพี่พี่น้องเอ้ย สรุปแล้วเพิ่นบ่ให้ก่อมาฮอดพี่บ่นี่
อืม
เออ
เป็นกอเองคนละเด้
อืม มันจะก่อเองเพิ่นเนาะ
มันเป็นต้านแห่
ทางนี้เพิ่นสิปล่อยให้ซ่านแห้งเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวแล้วแล้วบ่พี่น้องบัดนี้
ยังยังยัง
ตีตัวใดพี่น้องเอ้ยแล้วเลย ไว้เหมือนตัดต่อเลย โง่มาบัดนี้เรียบร้อยเลย เพียงจืดเลยพี่น้องเอ้ย
กวาดจะดีแล้วลงลุง นี่นี่ มองกอดกออัน มองสมปูนนะนะ
เพียงจืดเลยบัดนี้เรียบร้อยเลย
มันยังอัน ตำอยู่ในแก่นะ
ไวเกินเนาะพี่น้อง
ต่ำเลยแป้นเด้มันไหลถึงเบิดอ่ะ แป้นต่ำ
ตำมองเดียวอะไร
ไวเหมือนโกหกเลยบัดนี้ โอ้มาบัดนี้เรียบร้อยเลย
เอาขนาดแป้นขึ้นอีกนิดหน่อย มันสิอยู่
มองไม่ได้ใช่ มองไม่ได้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เป็นน้องเตาเรียบร้อยแล้วเทหน้าบ้าน ยังแต่คัดเด้อพี่น้องบ้านนี้ ถ้าแต่คัดมันแห้งจังหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้ข้าเหยียบเข้าไป นี่ข้าเหยียบเข้า เหยียบเข้าน้ำไหลออกไปเลย
ว่าเดี๋ยวเข้าแต่ได้พวกอาชีพมา
นี่ข้าเหยียบเขา นี่ข้าเปียกเนี่ยเขาพูดเนี่ย
ทีแรกแหละพี่น้อง อีกนิดเดียวพี่น้องเอ้ย อีกนิดเดียวแล้ว
อีกนิดอีกหน่อย
ฟังท่านนั้นเป็นแล้วไปเลยพี่น้องเอ้ยท่านนั้น เหลือแต่แจ้นี่แหละ เหลือหน่อยเดียวนะ นี่คือลายวะ ล้างคัดพื้นพี่น้องเอ้ย
เอาอีกแหละมามันก็มาเนี่ยแต่ขาด ยังบ่ได้กินเลย
คัดหยาบพี่น้อง คัดพื้นหยาบ ปูกะโลก็ได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้ คัดอะไรปูกะโล
โอ้ยคือแรงเหลือแท้ อ้าวเขาตัวใดก็บ่ได้แม่นเบิด
เป็นไงพี่น้องงามบ่พี่น้อง เป็นไงผลงาน
โอ้ยไก่
งามอยู่บ่ตาเบิ่งตาส้มอยู่บ่ โอเคพี่น้องมาฮอดนี่เฮาก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห่งใจเด้อพี่น้อง สำนี้แหละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้เฮาขอลาไปก่อนพี่น้อง สำบายดีบ๊ายบายพี่น้อง
สบายดี